สวัสดีครับกราบสวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกคู่ทุกคนนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับนกเขาใหญ่หรือมุกบี้ครับโอ้ โดนๆในพ่อกันเที่ยวนะครับเนาะขาได้เห็ดเวียกพูด บิวตันบินมาแล้ว ครับผมตีตะไลมาแล้วผลบิวตันผลจวด ครับผม บิวตัน ว้าที่ตัว โอ้ โอ้ มีบัวแต้บัวจุดพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเด้อโทษทีครับผมมีเสียง อย่างน้อยเข้างานรับบัวหลวงพ่อโต ก็สิมาเบิ้งนกน้ำอาจารย์โนแล้วครับเด้อ แล้วว่าเรามีนก ทั้งนกต่อทั้งนกขัดทั้ง นกผสมของเราครับผมหลายหลายอย่างครับ นี่ครับนกเราก็จะมีทั้งนกทั้งไก่แล้วเรา ชมรมขนหนัก ขนหลักนก นักไก่ครับผม คนหลักสัตว์ปีกนี่ครับผม มาเบิ่งนำเราเห็นอย่างนี้ นี่เนาะ อาจารย์โน
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์โนครับผมสวัสดีครับผม
กำลังเทศอันนี้อยู่ครับ
นี่เรากำลังเทียดที่อย่างของเราวัว
เทศอันบลูทูธครับ
บลูทูธมั้งครับอาจารย์โนคือว่ามีนกหลายอย่างมั้งครับขอเบิ่งนกแน่มีนกอย่างแน่นี่
มันก็มีหลายอยู่ครับซุกไม่หลายอยู่
โอ้นกโอ้นี่มีอย่างนกอย่างแน่ครับนี่ไปเบิ่งแน่เลยบ่
ได้ครับได้เพิ่ง
ไปเบิ่งดูอาจารย์โนย่างไปเบิ่งดูอันนี้เป็นนกอย่างครับเนี่ย
เป็นนกพุกเดียวเสียงง่ายครับเสียงง่าย
นี่ตีนบ่
ครับกำลังกลุ่มครับตัวนี้
นี่ครับกำลังอีกขึ้นนะกำลังกลุ่มนะครับ นี่ครับผม
อายุ10 เดือน11 เดือนแล้วครับเนี่ยกำลัง
ใกล้แล้วต้นนี่
ใกล้แล้วครับกำลังขึ้นต้นไม้อยู่
เขาทองนี่พร้อมในต้นนี้เห็นบ่
ครับพอดีครับ
อันนี้โซนนี่มันโซนอย่างนี่นกอย่างนี่นก
อันนี้เป็นนกเฉลยคัดครับซุ้มนี่
เฉลยขาดกันเฉลยขาดบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้ขอเบิ้งนี่นะครับเด้อ นี่ครับนกเราหลายเลยครับนี่ ที่ตื้นกล้องเล็กน้อยเป็นปรากฏการณ์ทั่วไปนะครับ อันนี้มันอย่างนี้ครับนี่
อันนี้นกเขาชวาครับ
โอ้ยเราถูกยาเลยตัวนี้ไหม อันนี้มันยังอาจารย์ตัวนี้
ตัวนี้เป็นนกมงคลครับ ตัวปากขอแล้วหลุดแล้วครับตัวนี้
มันเป็นแบบไรอาจารย์
มันเป็นปากขอ
โอ้เสียงเครื่องบินก็มาหรูโหดเว้ย <laughs> อยู่สนามบินเนาะอยู่หม้องไหนก็อาจารย์นี่หมองนี่หมองเขาอยู่นี่
สนามกอล์ฟกิมันเล่นะครับบางฉลงครับ
กินมัน บางกิโลกันบ่ครับ
ครับสมุทรปราการบางพีเฮาเนี่ยนะครับ
โอ้บ่ไก่บ่ไก่ด้วยนะครับท่านใดสิมาเบิ้งนกกับอาจารย์นกก็เบิ้งได้เลยครับเด้อนกก็หลายอยู่
นกมงคลครับตัวนี้
อันนี้นกยังก็
นกมงคลครับ
ครับผม
เป็นปากขอ หมกซับ แล้วก็อีหยังก็ทั้งหัวมันเขาเอิ้น
ไอ้กระหม่อมแก้วมั้งครับ
ครับผม
โอ้แต่ว่านกต่อมาหรือมาอะไรครับอาจารย์เนี่ย
นกต่อได้ไหมครับนกต่อได้ไหม
แต่ว่าดิ้นอยู่เนาะครับเนาะ
ครับดิ้นนกไม้ครับนกเพิ่งจะได้เดือน
โอ้แต่ว่า
ประมาณเดือนนะครับ
มันดิ้นข้างในจนปากคอหายเนาะ
ดิ้น ปากคอหักกับนกไม้ครับ ตัวนี้กับตัวที่โพสลงไปนะครับ
ตัวนี้เห็นว่า
ครับผม
ครับผม ตัวต่อไป นี่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเฉลยขัดครับ
จะเลยขัดว่าอันนี้ได้อายุเบิดแล้วมันบ่นี่
ครับตัวนี้10 เดือนเหมือนกันครับตัวนี้
ครับผม
แต่ว่าก็อยากดิ้นกำลังกลุ่มครับกำลังสิกลุ่ม
แต่ว่าขายมือคือตัวแล้วเนาะ
ขันเบิดตัวครับ
อันนี้เป็นนกคัดอายุเนาะ
ครับผม
นกคัดอายุประมาณอายุกงได้ประมาณ10 เดือนขึ้นเนาะ
ครับผม10 เดือน
ใกล้แล้วครับ ใกล้สิพอเด่นได้แล้วเกี่ยวเข่ากันนี่แม่นะครับเปิดฤดูกาลนกต้อกันนี่แม่นะครับ
ตัวนี้มีอ้างน้ำนะครับอ้างหนา3 คำครับตัวนี้
นี่ดีครับโอ้แต่ว่าเหมือนมาคำโพดมาหัวก็เลิกงาน
มาคำครับ
ใช่อาจารย์มีคือว่านกอีหยังที่ว่า อาจารย์เฮ็ดไว้ มีเด็ดๆแน่
นี่เราครับนี่ซุ้มเฮ็ดไว้ก็ได้ครับ
นี่ที่ว่า
นี่เป็นชุดแรกครับนี่
อันนี้ตัวอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นนกสามกุก
นี่ครับนกสามกุก โอ้แต่ว่าเขามาคำผลมันเหมือนอาจารย์มันเหมือนผลนี่เลยอาจารย์ตัวนี้ตัวอะไรนี่
มันข้ามบทมัน ตัวนี้เป็นลูกพ่อครับชุดแรกครับนี่
โอ้นี่ว่าผู้เพาะที่ว่าเพาะชุดแรกกันบ่
ครับผม ตัวนี้5 เดือนกว่า6 เดือนนะครับนี่
นี่มั้งครับเสียง
เป็นเสียงใหญ่แต่ว่าตัวนี้ติดกุกครับ
ติดกูกันบ่
ติดกุกครับ
พ่อมันเด้
พ่อมันนี่ครับ เป็น ยังไงอะ
ริว
ริ้วครับ
พ่อริวแม่ริวกันบ่
ครับพ่อริ้วแม่ริ้วแต่ว่าตัวนี้ออกมาหลุดกุก
แต่ว่าหลุด บ่ครับนี่ครับผมอันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ทั้งค่ายเลยบ่
ครับตัวนี้เป็นนก มงคลอีกตัวครับตัวนี้ปากคอน้อยๆแต่ว่าเป็นนกไม้ครับต่อได้ประมาณ3 เดือนแล้ว
ขันไปเนี่ยอาจารย์
ขันเนาะครับเป็นนกสองกุกหอย
โอ้แต่ว่าโซนนี่เป็นนกที่เขาที่เป็น
ตัวนี้เป็นนกพ่อครับ
นี่บ่พอมันบ่ครับ
ครับตัวนี้บักบิ๊กเสียงใหญ่ครับ
เจ้าบิ๊กนะครับผมนี่
คาลม
เจ้าบิ๊กขาลมครับผม นี่นะครับ
เนี่ยตัวนี้เป็นชุดน้องของเจ้าบิ๊กครับเป็นลูกทว้น
โอ ชุดที่สองของเจ้าบิ๊กเล่นว่า
ครับผม
เจ้าบิ๊ก นี่ครับผมลูกโทน
เป็นทวนครับ
โอ้ได้ไอ้มันตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็เป็นบักใบครับคู่บักบิ๊ก
บิ๊กไบตัวนี้มันว่าครับ
ครับถ้าตัวนี้ เป็นตันครับตันร้อยเลยตัวนี้
ตันร้อยได้ครับนี่ว่าตันร้อยมันว่า
ครับว่ามีรุดครับ
นี่มันมีหลุด
ผมฟังมา3 เดือน4 เดือนแล้ว
มันมีหลุดครับนี่เลี้ยวตันของแท้
ครับมันจะขันประมาณ ตั้งแต่3 เดือนครับมันขันตัวนี้
โอ้ครับผม
เมื่อมีหลุดครับยังบ่ทันได้ยินเสียงหลุด
นี่ครับ ตันแท้ครับผมอ๋อนี่ถ้ามันอันนี้เราก็คือ นี่อ้าย
ครับ นี่ไอ้นี่มาอีกชุดหนึ่ง
ชุดอ้ายนี่ชุดหนึ่งมั้ครับแล้วมีอย่างอยู่วะครับบาทนี่
ชุดน้องมัน กำลังง้อยค้อนนะครับมันออกมาจากค้อนนั่นน่ะ
ใช่ครับขอเบิ้งนะครับ
ชุดล่าสุดก็เป็นทุนนี่ครับ นี่ครับยูพี่
ใช่ครับอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างอาจารย์นี่
อันนี้กำลังพอพันน้ำเข่ามาไหมครับเป็นคูอ่าง
อันนี้อ้างเล่นวะครับเนี่ยโอ้ตัวใหญ่แท้
แปด อ้างเจียกับแปดอ้างเจียกับตลอดครับ
นี่บ่ครับ
ครับผม เป็นนกสองคุกครับ
สองผูกอ้างกันวะครับ
ครับผม เป็นนกตัวครับเฉลย
โอ้สุดยอดเลยครับ
เพียบแล้วน้ำเข่ามาครับ
ครับผม อันนี้เพิ่งน้ำเข้ามาอันวะ
เป็นนกเก้ง ครับเป็นนกเก้งผมเข้ามาเห็ดพอพันเบิ้ง
นี่สุดยอดกำลังอาจารย์กำลังเทียบมั้นี่
กำลังเทียบเข่าครับ
ครับผมนี่ครับผมใช้ช็อตเด็ดด้วยใส่พอพันแม่พัน
น้ำเข่ามาไหม ตอนเด็ดพุ่นนะครับโบโบอยู่พุ่นลูกสวนอีก
โอ
ชุดตาสวนกับ้สวนครับ
นี่ครับนี่อยู่นี่ครับนี่พอพันแม่พันครับผมนี่อยากเสนอตัวนี้นะครับเด้อนี่ครับผมอันนี้ชุดที่เท่าไหร่อาจารย์
ชุดตาสวนครับชุดที่3ครับนี่
ชุดที่สามมันว่าลูกทวนเตี้ย
สวนครับ
นี่ครับผม
สวนอีก
มาลุ้นกันครับผมว่าสีเลี้ยวหรือว่าเลี้ยวครับนี่ลูก นั่นพ่อ
ไม่รู้ว่ามันติดตันหรือว่าตันผมก็ว่ากล้าปล่อยต้องฟังมันก่อน
ตัวพ่อตัวแม่นะครับอันนี้พวก อันนี้ออกแล้วมั้งนี่
ครับออกหางแล้วออกมานางเรียนแล้วนี่
นี่ครับของแท้เลยครับนี่ออกห้างมาแล้วครับผม นี่ครับมาอัปเดตพี่น้องเมื่อนะครับวันนี้นกอาจารย์โนนะครับผมอาจารย์โนเดอะมูฟวี่ครับผมนี่ครับ เพิ่งออกห้างจากมืออะไรอาจารย์
ได้3 มือแล้วครับ
สามมือเราตีนวะนี่แท้มีเด็ดๆอยู่ข้างในมีวะ
พุ่นแล้วครับนกตัวก็อยู่ทางไหนพุ่นนะ
นี่ครับผมนกต่อที่แบบ ราคานี่ ต้องคุยกันหลังไม้เนาะ
ครับผม
<laughs> นก
เดี๋ยวออกมาแขนไปพี่เบิ้งครับ
เอาลองมาเบิ่งดู
เย็บให้เบิ้ง
เดี๋ยวให้เพิ่นเห็นกันครับอันนี้นกอย่างนี้อาจารย์โอ้ถึงนกทั้งไก่เนาะนี่นะครับผมชมรมคนรักสัตว์ปีกครับผม
อันนี้
โอ้มีแตัวนกอ้อยต่อยเลยครับ นกอย่างนี้อาจารย์ที่หอยอยู่นี่
เป็นนกตัวเบิดทั้งเบิดนะครับ
นกต่อกับนกไออันนี้มันนกไอคาดขึ้นมันว่านี่
ผมนี่คัดแถวพุ่นยังคัดขึ้นครับแถวสองแถวนี่จะเป็นนกตัวครับ
โอ้นี่นก อันนี้นกต่อที่นี่สองแถวนี่
นี่แถวตั้งแต่แถวนี่ไปจะเป็นนกตัว
นี่วะครับโอ้หลายตัวนี่
สองแถวนั่นเป็นนกคัดครับ
ใส่เบิ้งดูขอเบิ้งหน้าตา
ฝั่งนั้นจะเป็นนกคัด
ปึ๊บ นี่ครับ โอ้หนูตื่นเอาคำมา นี่ครับ นกต่อ อันนี้พร้อมใส่ไปเนี่ยอาจารย์เนาะ
นะครับ
นี่ครับเนี่ย
พร้อมใส่แล้วครับพร้อมใส่แล้ว
พร้อมใส่แล้วครับผมนี่เป็นนกต่อแล้วครับเด้อ นกคัด นกคัดพร้อมต่อแล้วครับผม ขึ้นพะเนียดแล้ว จับเฉลยได้แล้วนั่นว่าอาจารย์เนาะ ติดเฉลย4 โต5 โตนะครับนี่ครับผม นี่เป็นนกคัด นกต่อนะครับเด้อท่านใดสนใจก็เดี๋ยว ผมมีทีมเบอร์โทรไปให้นะครับเด้อโทรมาหาอาจารย์โนได้ผัดขนแน่ครับผม นี่ครับผม กะที่มีหมองเรามีหมองฝึกมีนะของเราอยู่นี่นะครับนี่ครับ อันนี้นกต่อนะครับผม จับเฉยเลยแล้วเข้าพะเนียดทุกตัวแล้วเนาะ
ครับผม
นี่อาจารย์นุนี่อันนี้ขึ้นพะเนียดทุกตัวแล้วครับนี่
นี่เป็นตัวเบิดแล้วครับ
เป็นต่อหมดแล้วครับ
นี่เฉลยทุกตัวแล้วครับ
ถ้าท่านใดสนใจแฟนครับท่านใดอยากได้ก็โทรแล้วผมมีลิงก์เบอร์โทรอาจารย์โนไปให้ใต้คลิปแล้วครับเด้อ ถึงไก่ถึงนกปูไก่ก็ได้เนาะไก่ก็เลี้ยงคนไก่เขาเอานกก้อนเขา อ๋ออันนี้อันโซนนี้คัดไว้ที่อาจารย์ อันนี้นกคัดถาฟอร์มนะครับเด้อ ก็สีดินเนาะก็ทางหุ่นยางว่าได้ก็เบิ้งตัวนี้เพื่อน พอล่างๆมันครับเนาะ นกก็สีดินดินคือว่าน่ะนกพ่อกล้อง นี่ครับอันนี้คันไปแล้ว คันไปแล้วถ้าขึ้นฟอร์มอย่างเดียวนะครับเด้อ จอบเบิ้งดู งูก็มาครับทั้งงูทั้งอย่างนี้ครับผม นกหลายครับผม ราคากันเอง สอบถามกันได้เลยครับ นี่ อันนี้พร้อมแล้วนี่ นกน่าสิได้ขวบใกล้สิขวบแล้วครับเราเอาไว้นี่ชุดนี้น่าสิได้ใกล้ขวบแล้วเพราะว่าอันวันหนึ่งผมมาเบิ่งอยู่ ชุดนี้ ขวบสิมานี่น่าสิเป็นอีกประมาณเดือนหรือ2 เดือนนี่แหละที่ฮอดขวบแม่นว่าอาจารย์นกชุดนี้ อยู่ข้างในนี่เป็นนกต่อกับนกอันนี้หมดเลยบ่ โอ้เมื่อเถอะเนาะมาค่ำเลิกสว่าเราเลิกงานเนาะ เฮ็ดงานครับผม นี่นกต่อเลยครับอันนี้ถือว่ามือโปรเลยนะว่านี่ที่ว่าคือหอยอยู่นี่
ครับเดี๋ยวตัวไทยเบิ้งอะไรครับ
ตรวจเบิ่งครูดูอาจารย์ คำมาเด่นว่า มืดฮะ
มันเข่าควันแล้วเด้อ
นกเขากำลังสิเขาค้อนนอนนะครับเพราะเป็นอย่างโจทย์เบิ่งอะไรทำว่าครูกับสร้าง ว่านกมันคำแล้ว นี่ครับผม
เอามึงเดียว
นี่ครับพระเอกในงานเจ้ามูบี้ นกมืด
นกไม่เห็นกันนะครับ
มันมืดครับ ค้อนนอนพอแห้งนี่ครับผมเจ้ามูบี้นะครับเด้อ นี่ครับ มืด นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้มืดหมด นี่ครับผม นกในค่ายแล้วครับผมอาจารย์นุหรือมูบี้ครับเห็นไหมครับ พอเห็นตัว นี่ครับนี่ลีลา แต่ละตัว นี่ครับ นี่ก็สุดยอดแล้วครับนี่เจ้ามูบี้นี่
โอ้มันมืดต้นเนาะ
มืดแล้วเนาะคำ อาจารย์เอาพอแล้วครับว่ากวาดนกแล้วครับนี่ครับอันนี้โซนแนวหน้าครับผม
นกตัวครับนกตัวสนใจ
มัน นกต่อ สนใจ ติดต่อจานุเลยเลยครับผมนกเขานี่ นกป้าล้วนๆเนาะ
ครับผมเป็นนกป้าล้วนๆครับ
นกป้าล้วนๆแล้วก็อีกชุด ลูกชุดที่ว่าที่ผสมก็เป็นนกแบบมงคล
ครับเป็นนกมงคลครับ
นะครับ นกมงคลที่เขาจะเฮ็ดขึ้นมา
ครับผม
ครับผม นี่ครับผม
กระลิ้นแน่หน่อย
ลิ้นนะครับตามโอ้ยตามนี่เพิ่นละนกอยู่ใส่บุรินเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เอาแล้วลูกเอาแล้ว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  นี่ครับเจ้ามูบี้ครับผมนี่กูกูกู นั่น อ้วน อ้วน ไม่หิวเข่าอีพ่อคือกูกู <laughs> นี่ครับเจ้ามูบี้นะครับเด้อ บ่มีย่านคนเจ้านี่ หนูป้าครับผมนี่ครับ
ป้าอายุ5 ปีแล้วครับ
อายุ5 ปีแล้วครับนี่ยังกูกูกูก็ครับนี่เอาลูกเอามูบี้ โชว์ลูก โชว์พี่น้องคนเบิ่ง